อยากขโมยอยากอยากขโมยอยากขโมยมาก
ไม่อยากขโมยเหรอเดี๋ยวให้พี่ก้องมี
เป็นจุดเริ่มต้น
ต้นคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาต้องลงนี่ไงเขานั่งรออยู่
นี่คือกา
ไม่เป็นเลย
ชี
โอเค
เลยนะ
เอา โอ้
อันนี้รวมเนี่ย SBFIVE ปะเนี่ย
รวม
มีน้อยหนา
มุมนี้แหละมุมตรงนี้แหละ นี่บานเดี่ยว
บาเดียว
มุมพี่ความได้ปะยกยกมาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้
หล่อมาก
โอ้
ใจเนาะ กล้องแตกแล้วค่ะ เยี่ยมมาก
เก่งมากอ้วน เก่งมาก ดูดู daddy กู ดู daddy daddy
ตัวนี้ ไหนดูสิ
ไม่ถึง เดินไม่ถึง อ่ามี SBFIVE ค่ะคอปเตอร์ตีเต้ ไม่ทราบมี หล่อมากค่ะหล่อมากค่ะอ๋อยังยังเนาะยัง
พี่กบ
แล้ว
รวมถึงโอ้โหตกใจเลยนะฮะเสียงมาแล้ว สวัสดีครับแฟนๆท่านครับที่อยู่ Sphere Gallery หนึ่งและแกลเลอรี่สองนะครับไหนฮะใครได้ยินเสียงผมบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว ดีใจมากๆครับ วันนี้ทุกท่านถือว่าสนุกสนานร่วมกันนะครับ ขอต้อนรับท่านครับเข้าสู่งาน TikTok Shop and M District Exclusive Runway อัปเดตลุคใหม่ match ได้ทุกสไตล์ วันนี้ครับต้องบอกว่าผมป๊อปปี้รัชพงศ์อุดมกิติครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามตรงนี้นะครับ เรื่องความหล่ออาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเรื่องใส่ใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เอาว่าซ้อมมุกมาเป็นเดือนนะฮะวันนี้ได้ใช้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งความสุขครับที่เป็นแฟนทุกท่านที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ของ TikTok Shop underscore th นะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะในการร่วมกันเล่นแฮชแท็กนะครับ ต้องบอกว่าแฮชแท็กในวันนี้มีความสำคัญมากๆ เพราะว่า TikTok Shop นะครับได้มีการจัดแฟชั่นโชว์ ต้องบอกก่อนนะ ปีนี้นี่เป็นการจัดครั้งที่ สอง ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และย้ำครับว่าไม่เหมือนใครบอกเลยว่าแฟชั่นโชว์ในปีนี้จะต้องลุกเป็นไฟครับ เพราะว่าอะไรวันนี้ครับเรามีศิลปินที่ขึ้นมาร่วมแสดงโชว์บนเวทีนะครับมากมายเลย รวมถึงไม่ว่าจะนายแบบนางแบบหรือศิลปินที่มาร่วมเดิน pink carpet ในวันนี้บอกเลยว่าคุณเห็นหน้าเขาคุณต้องกรี๊ดไม่ไหวเพราะเขาหล่อซะเหลือเกิน น่ารักซะเหลือเกิน ตอนเนี้ยเขานั่งกดดันผมอยู่ด้านหน้าได้เต็มไปหมดเลย ต้องบอกเลยว่าวันนี้ละลานตามากครับศิลปิน กรี๊ดดังขนาดนี้คุณยังนั่งอยู่ได้เหรอครับ ขอเรียนเชิญ เอส บี ไฟว์ โอ้โห ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะคุณคิม คุณกลับมานี่ก่อน โอ้โห คุณคิมมอน สวัสดีครับ โอ้โหผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณไปเอาความหล่อมากระแทกตาผมขนาดนี้ เดี๋ยวนะ นี่เป็นการรวมตัวกันในรอบหลายปี ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนคิดถึงกี่ปีแล้วนะครับ
ห้าปีครับ
ห้าปีแล้ว
ใช่ครับ
ยังมีห้าคนเหมือนเดิม
ครับผมยังยังยังอยู่ครบยังอยู่ครบ
อ่ายัง อ๋อยังอยู่ครบเนี่ยโอเคฮะ เอ้า แนะนำตัวหน่อยแฟนๆคิดถึงครับ
อ่ะ ครับครับผม
นี่
สวัสดีครับเต้ เอส บี ไฟว์ ครับ
สวัสดีครับผมคอปเตอร์ เอส บี ไฟว์ ครับ สวัสดีครับบาร์ เอส บี ไฟว์ ครับ
สวัสดีครับตี เอส บี ไฟว์ ครับ สวัสดีครับคิมมอน เอส บี ไฟว์ ครับผม
โอ้โห ผมต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
ถูกครับ
วันนี้เรามาในฐานะของ TikTok แน่นอนอยู่แล้ว คุณช่วยแนะนำ account หน่อย account คุณที่จะกดเข้าไปติดตามคุณใน TikTok เนี่ย มันชื่อ account ว่าอะไรคุณคิมมอน
คิมมอน
นี่คุณต้องดูของตัวเองเหรอเนี่ย คุณต้องดูของตัวเองด้วยเหรอเนี่ย
เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์
อ๋อ เดี๋ยวแฟนๆกดไม่ถูกไง
ไม่ผมงงผมจำไม่ได้ว่าอันไหน
เออ
underscore หรือว่านี่ไง
เออ เออ
อ่ะมีเวลาให้ผมไหมล่ะ
คุณผมมีเวลาให้คุณ แต่เอาเวลาให้คนอื่นก่อนตอนนี้ผมให้คนอื่นอ่ะบอกก่อนก็ได้
อ่ะได้ได้ได้
ใครที่จำได้
อ๋อ ของตี
มา
ของผมคิมมอน เอส บี ไฟว์ ครับ
เอ
five เป็น
อ
five เป็นภาษาอังกฤษ
five เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ก็คือเอส บี แล้วก็ five F I V
กดติดตามได้เลย นี่คือการรวมตัวกันรอบ ห้า ปี คุณยังใช้ให้อ่าชื่อ TikTok เป็นอันนี้อยู่ นี่เรายังอยู่ไงถูกต้อง
นี่เขา leader นะครับ leader
นี่ leader ผู้นำเหรอครับเนี่ย
ถูกต้องครับ เป็นผู้นำที่ไม่เคยนำอะไรเลย
<laughs> แหมเอาละครับผมนะนี่คุณคิมมอนถัดมาเลยครับน้องตีครับ
ผมตีนะครับผม T E underscore จารุจินะครับผมฝากติดตาม account TikTok ของตีไว้ด้วยครับ
เออเอาละครับถัดมาเลยครับ
ครับ B B A S J T R เก้าเก้า
เออน้องบาสนั่นเองนะครับ
ของผมก็เป็น Copter เอส บี ไฟว์ เหมือนกันครับ
นี่
ใช่
เออ
ยังเป็น Copter เอส บี ไฟว์ อยู่ใช่
คอมพิวเตอร์ เอสบีไฟว์
จริงจริงจริงผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เอออ่ะคุณเต้ครับ
ครับ ของผมเป็นเต้ดาวิทยี่สิบหกนะครับ
นี
ไม่ใช่ไพ่หวย
่ อ๋อ
วันเกิดผมวันเกิดผม
วันเกิดวันเกิด
ครับผมใช่
เออ อ้าวแน่นอนนะครับเดี๋ยวติดตามติดตาม
ไม่ใช่อายุ
เอส บี ไฟว์ ได้นะครับกับ Pink Carpet เดี๋ยวคุณจะต้องเดินละแล้วโชว์ความหล่อความน่ารักให้กับแฟนๆทุกคนนะก่อนอื่นเลยครับขอเรียนเชิญไปถ่ายรูปนะครับนี่เลยบน mini backdrop ตรงนี้เลยครับเชิญครับนี่และนี่คือ เอส บี ไฟว์ โอ้โห หายคิดถึงผมพูดได้เลยหายคิดถึงแน่นอนแฟนๆทุกคนนะฮะใครที่บอกเลยนะครับว่านี่เป็นการรวมตัวของพวกเขาจริงๆนะ เอาละครับผม ต้องบอกว่านี่นะครับนี่คือ เอส บี ไฟว์ ครับนั่นเรียกว่าเป็นการรวมตัวกันในรอบ ห้า ปีที่ต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตใน หน้าที่การงานของตัวเองในวงการนะครับต้องบอกว่าหลายๆผลงานที่พวกเขาสร้างเอาไว้เนาะรวมถึงทุกวันนี้ก็ยังสร้างผลงานดีๆมาให้กับพวกเราได้รับชมกันซึ่งวันนี้ครับเราสามารถดูไลฟ์ได้เลยที่ TikTok Shop underscore นะครับต้องบอกว่า TikTok underscore shop นะครับต้องอย่างที่เราเห็นเนาะว่าวันนี้ครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับ เอส บี ไฟว์ ด้วยครับมาเริ่มเดินได้เลย เออต้องขออภัยสักครู่นะครับ